ปีนี้นะครับรัฐบาลก็ถวายเงินนะครับเงินปีมาสำหรับพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งเจ้านายชั้นหม่อมเจ้าจนถึงเจ้าฟ้าหม่อมเจ้าพระองค์เจ้าเจ้าฟ้าเนี่ยจะได้รับพระราชทานเงินปีก้อนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับปรากฏว่าปีนี้พระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานคืนรัฐบาลไม่ทรงรับเงินปีที่รัฐบาลถวายมาให้เพื่อพระราชทานพระบรมวงศานุวงศ์พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงใช้เงินส่วนพระองค์พระราชทานเงินปี แก่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เป็นเงินพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เองทั้งสิ้นไม่ได้มาจากภาษีกูหรือภาษีประชาชนอย่างที่มีคนไปพูดให้คนเข้าใจผิด ในเรื่องเหล่านี้นะครับ สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์จากคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และนักวิชาการสถาบันทิศทางไทยนะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องเดิมนะครับเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะฮะเช่นเรื่องภาษีกูนะฮะงบประมาณหน่วยราชการในพระองค์และงบสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสิ่งที่เคยเขียนไปแล้วนะครับความจริงเกี่ยวกับภาษีกูที่หนูปลดแอกยังไม่รู้นะฮะตอนนี้เป็นหนูรีเดมหรือเป็นหนูทะลุฟ้าไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่รู้สึกว่าตอนนี้เป็นหนูทะลุฟ้ายิ่งวางระเบิดมีประทัดยักษ์เข้าไปยิ่งไม่ค่อยน่าดูนะฮะอ่ะมาลองดูดีกว่านะฮะ ข้อแรกนะครับคือคำว่าเงินปีนะฮะ เงินปีเนี่ยคนละเรื่องกับงบประมาณประจำปีนะครับหน่วยราชการในพระองค์ก็คือสำนักพระราชวังสำนักงานองคมนตรีหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ใช้งบประมาณประจำปีส่วนเงินปีเนี่ยนะครับเป็นธรรมเนียมที่มีมาในประเทศทุกประเทศในโลกที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเงินปีเนี่ยเป็นเงินก้อนหนึ่งซึ่ง รัฐบาลนะฮะ จัดถวายองค์พระประมุขของชาติให้ทรงนำไปใช้เป็นการส่วนพระองค์ได้นะครับซึ่งของประเทศไทยเนี่ยเงินปีเนี่ยเป็นธรรมเนียมมีมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์หรืออาจจะย้อนไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำ ที่พระมหากษัตริย์นะครับจะได้รับการจัดสรรเงินถวายจากรัฐบาลนะก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็เงินก้อนนี้นะครับยังพระราชทานเจ้านายพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งมาจากการที่รัฐบาลจัดสรรถวายเช่นนั้นนะครับปีละ1ครั้งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็ใช้ธรรมเนียมว่าปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์นะพระราชทานเงินปีในช่วงสงกรานต์ให้กับเจ้านายนะครับต้องให้แยกนะครับเงินปีเป็นเรื่องที่รัฐบาลจัดถวายเป็นการส่วนพระองค์แล้วก็เงินงบประมาณประจำปีเนี่ยของหน่วยราชการในพระองค์เนี่ยเป็นเรื่องของ ราชการแผ่นดินนะฮะรวมถึงราชการในพระองค์ด้วยนะครับนับตั้งแต่ครองราชย์มานะครับก่อนบรมราชาภิเษกเสียอีกนะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับไม่ทรงรับเงินปีที่รัฐบาลจัดถวายปีละ60ล้านเนี่ยพระองค์ท่านไม่รับเลยแล้วก็ทรงพระราชทานคืนให้กับรัฐบาลพอบรมราชาภิเษกแล้วมีการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเนี่ยนะครับสมเด็จพระบรมราชินีท่านก็ไม่ทรงรับเงินนี้ที่ เรียกว่าเป็นเงินปีจากที่รัฐบาลถวายเหมือนกันปีนี้นะครับรัฐบาลก็ถวายเงินนะครับเงินปีมาสำหรับพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งเจ้านายชั้นหม่อมเจ้าจนถึงเจ้าฟ้า หม่อมเจ้าพระองค์เจ้าเจ้าฟ้าเนี่ยจะได้รับพระราชทานเงินปีก้อนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับปรากฏว่าปีนี้พระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานคืนรัฐบาลไม่ทรงรับเงินปีที่รัฐบาลถวายมาให้เพื่อพระราชทานพระบรมวงศานุวงศ์พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงใช้เงินส่วนพระองค์พระราชทานเงินปี แก่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เป็นเงินพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เองทั้งสิ้นไม่ได้มาจากภาษีกูหรือภาษีประชาชนอย่างที่มีคนไปพูดให้คนเข้าใจผิด ในเรื่องเหล่านี้นะครับประเด็นที่2ก็คืองบหน่วยราชการในพระองค์3หน่วยที่ผมพูดไปแล้วคือสำนักพระราชวังสำนักองคมนตรีหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เนี่ยนะครับ 8,700 ล้านปี65เนี่ย 8,000 กับอีก70 ล้านเป็นโดยประมาณนะครับผมอาจจะจำตัวเลขไม่แม่นยำเป็นงบบุคลากรปาเข้าไปสัก 90% เป็นค่าจ้างเงินเดือนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ตั้งเบิกหมวดค่าจ้างเงินเดือนหมวดดำเนินการบวชสาธารณูปโภคแต่ไม่ให้ทรงเบิกงบลงทุนนะครับนะ ก็มีแต่เงินเดือนเป็นหลักนะฮะซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับก็คือตั้งแต่โอนข้าราชการจากสำนักราชเลขามาเป็นกรมราชเลขานุการในพระองค์โอนราบ1ราบ11โอนกรมราชองครักษ์กระทรวงกลาโหมโอน นายตำรวจประจำพระราชสำนักจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาที่หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย บัญชีเงินเดือนเดิมครับแต่โอนเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้นะครับนะแล้วข้าราชการเหล่านี้นะครับ ก็รับเงินผ่านระบบ GFMIS นะครับผ่านพร้อมเพย์ของกระทรวงการคลังนะสำนักพระราชวังหรือว่าสำนักงานองคมนตรีหรือว่าหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ไม่ได้เอาเงินมาถือเงินทั้งหมดเก็บรักษาไว้ที่กรมบัญชีกลางจ่ายเข้าพร้อมเพย์ผ่าน GFMIS นะครับคราวนี้เวลาหน่วยราชการในพระองค์3หน่วยเนี่ยนะครับจะใช้เงินเนี่ย ตั้งงบประมาณไปเสร็จเนี่ยการตั้งเบิกต้องตั้งฎีกาไปที่กรมบัญชีกลางแล้วก็มีบัญชีแยกประเภทของ หน่วยราชการในพระองค์ไว้อย่างชัดเจนผ่าน GFMIS ต้องมีใบเสร็จรับเงินนะต้องมีการจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่าย ต้องมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเพราะฉะนั้นผมจะเห็นข้าราชการในสำนักพระราชวังบางคนเนี่ยพกใบเล็กๆขนาดนามบัตรบอกว่าเลขประจำตัวผู้เสียภาษีคืออะไรเวลาท่านไป ทำราชการอะไรถวายซื้อสิ่งของใดๆต้องยื่นใบนี้ให้ ห้างร้านเนี่ยออกใบกำกับภาษีฉบับเต็ม นะเพื่อจะได้เอามาเบิกจ่ายได้นึกออกไหมฮะต้องมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของสำนักพระราชวังของสำนักงานองคมนตรีของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์นะ ก็จะขอ เอาใบเสร็จพวกนี้จะซื้อของจะทำอะไรก็ต้องมาตั้งฎีกาเบิกเงินตั้งฎีกาเบิกเงินแล้วถึงเบิกเงินแล้วกรมบัญชีกลางก็จ่ายเข้ามานะเงินเนี่ยอยู่ที่กรมบัญชีกลางทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น เวลา ที่สตง.จะลงตรวจที่กรมบัญชีกลางสตง.คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็ไปตรวจบัญชีแยกประเภทของหน่วยราชการในพระองค์ที่กรมบัญชีกลางด้วยใบเสร็จรับเงินทั้งหมดใบฎีกาทั้งหมดอยู่ที่กรมบัญชีกลางหมดเลยครับเพราะฉะนั้นไปตรวจตรงนู้นเลยครับถ้าอยากจะตรวจไปตรวจได้ที่กรมบัญชีกลางครับแต่สตง.ตรวจอยู่แล้วแล้วสตง.เนี่ยเป็นผู้ตรวจบัญชีรับอนุญาตของแผ่นดินคือตรวจบัญชีราชการทั้งหมดนะครับเพราะที่มี สำนักข่าวบางสำนักไปบอกว่า ตรวจสอบไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับก็กรมบัญชีกลางถูกสตง.ตรวจเงิน อยู่รักษาที่กรมบัญชีกลางนะครับ ใบเสร็จรับเงิน ตั้งฎีกาไปเบิกก็อยู่ที่กรมบัญชีกลางทุกอย่างอยู่ที่กรมบัญชีกลางหมด แล้วอะไรที่อยู่ที่กรมบัญชีกลางสตง.ก็ตรวจได้หมดนะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าคนพูดเนี่ยเป็นการเอาข้อความอันเป็นเท็จเข้าในระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะครับแต่ข้อความอันเป็นเท็จอันเนี้ยนะครับทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ โดยการด้อยค่าว่าหน่วยราชการในพระองค์ใช้เงินอย่างไม่ถูกต้องตามระเบียบราชการซึ่งไม่ใช่นะครับตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับ งบประมาณสำนักพระราชวังเนี่ยนะครับประเทศต่างๆที่มี constitutional monarchy เนี่ยก็ใช้รัฐบาลจัดถวายหมดนะ Imperial Household Agency ของญี่ปุ่น Royal Household of the United Kingdom นะครับจริงๆสำนักพระราชวังไม่ได้ทำแค่เรื่อง household นะ Royal Household Bureau แต่ทำเรื่องของ State Function ด้วยเช่น กรมราชเลขานุการในพระองค์การโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการการ ลงพระประมาภิไธยในกฎหมายทุกอย่าง ทุกพระราชกิจที่เป็น State Function ที่เป็นงานของรัฐเนี่ยนะครับ ผ่านสำนักพระราชวังผ่านสำนักงานองคมนตรีทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นงานที่ทำเพื่อประชาชนนะ67 ล้านคนแล้วก็ทำงานเพื่อราชการแผ่นดินด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้เข้าใจว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องของเงินที่พระเจ้าแผ่นดินจะเอาไปทรงใช้เป็นการส่วนพระองค์แต่เป็นเรื่องของราชการแผ่นดินและราชการในพระองค์ซึ่งเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติทั้งสิ้นนะครับไม่ได้เป็นเรื่องเงินภาษีประชาชนที่ทรงเอาไปใช้แสวงหาความสำราญส่วนพระองค์ไม่ใช่เลยนะครับอย่าเข้าใจผิดเช่นนั้นแล้วก็อย่าหลงเชื่อคนที่ไม่ปรารถนาดีด้วยนะครับมีคนบอกว่าหน่วยราชการพระองค์ในพระองค์เนี่ยมีคนต้อง 14,500 นะครับ เยอะเหลือเกินคำตอบก็คือสำนักงานองคมนตรีนี่มี100 คนครับในสำนักพระราชวังนี่มีอยู่แค่ 6,000 นะในหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยมีอยู่ประมาณ 8,000 นะตั้งแต่ปี 62 หลังจากที่โอนราบ 1 กับราบ 11 เข้ามาที่หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ นะหน่วยราชการเหล่านี้นะครับเดิมสำนักงานกพ.เนี่ย ฟรีซตำแหน่งไว้ อยู่ใต้กพ.ฟรีซตำแหน่งไว้ไม่ให้เพิ่มอัตรา พอโอนเข้ามาอยู่ที่หน่วยราชการในพระองค์แล้วก็ไม่เคยทรงโปรดให้ขยายตำแหน่งอีกเลยมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นมีแต่ลดลงเพราะว่ามีข้าราชการในพระองค์ที่เกษียณออกไปนะฮะ ไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการขยายอัตรากำลังเลยตั้งแต่ปี 62 นะครับลดลงตลอดแล้วก่อนหน้านั้นก็ฟรีซฟิกซ์ตำแหน่งไว้โดยสำนักงานกพ.มาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กล่าวหานะครับซึ่งเราอาจจะต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะครับเวลาที่ในหน่วยราชการในพระองค์จะลงทุนเช่น สร้างตึกนะฮะหรือว่าซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ย ต้องขอพระราชทานเขียนโครงการขอพระราชทานนะฮะ แล้วก็ทรงพระราชทานเงินบัญชีท้ายที่นั่งซึ่งเป็น ดอกผลและกำไรแห่งพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และทรงใช้อย่างประหยัดนะครับหน่วยราชการในพระองค์3หน่วยเนี่ยเบิกค่า OT ไม่ได้พระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงให้เบิกค่า OT นะฮะ การจ่ายเบี้ยเลี้ยงข้าราชการถ้าไปทำงานในต่างจังหวัดเนี่ยเป็นไปตามอัตราของทางราชการนะครับ ไปทำงานในท้องที่ใดถ้ามีการจัดที่พักหรือมีอาหารเลี้ยงพระราชทานก็ไม่ให้เบิกค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับรถในหน่วยราชการในพระองค์เนี่ยเป็นรถที่เป็น rented vehicle Jeep use Jeep นี่ย่อมาจาก general purpose นะฮะคือเป็นรถเช่าเกือบทั้งนั้นนะครับ ไม่ให้มีรถประจำตำแหน่งนะองคมนตรีก็ไม่มีรถประจำตำแหน่งมีรถหลวงที่เป็น service car ให้เรียกใช้บริการนะจะมีรถพระประเทียบกลางถ้า องคมนตรีหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะ ที่เป็นข้าราชการในพระองค์เนี่ยไปทำงานแทนพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทรงใช้เงินเหล่านี้อย่างประหยัดที่สุดนะครับแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยยังทรงใช้เงินท้ายที่นั่งในการ กิจการที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะฮะ ถ้าเงินงบประมาณสำนักพระราชวังขาดไปก็ทรงจ่ายเองนะครับยกตัวอย่างง่ายๆการจ้าง คุณพนักงานนะครับดูอินทรธนูของพนักงานสำนักพระราชวังจะปักตัวททนย่อมาจากท้ายที่นั่งแล้วก็มีปีกำกับ นะแปลว่าคนนั้นเนี่ยใช้เงินส่วนพระองค์พระเจ้าอยู่หัวจ้างมาครับไม่ใช่เงินของภาษีประชาชนเลยครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข้อเท็จจริงเกี่ยวกับภาษีกูที่หนูปลดแอกหรือหนูทะลุฟ้ายังไม่รู้นะครับ ก็อยากให้น้องๆเข้าใจได้ถูกต้องนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้ ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา